สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆวันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้า สิบหกสิงหาคมหกห้าผมมาพบมาเจอพี่น้อง จะ ห่างหายกันไปนานครับเป็นปีสองปีสามปีวันนี้ได้กลับมาหาพี่น้องรู้สึกว่าดีใจ ดีใจมากครับช่องมีปัญหา วันนี้กลับมาแล้วครับ อ่าและวันนี้ครับ ผมจะมานำเสนอวิ่งล่างครับวิ่งล่างตัวเดียวพี่น้องครับจะมีด้วยกัน สองชุดนี้คือชุดที่หนึ่งและนี้คือชุดที่สองที่ผมจะลงให้พี่น้องดูนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันน่าจะมาไหม เพราะการคำนวณมันก็เอามาจากสถิติเมื่อสถิติทำแบบนี้เมื่อมันได้ ถึงงวดสุดท้ายงวดปัจจุบันมันจะเดินต่อหรือเปล่าไม่อาจที่จะบอกได้เพราะฉะนั้น ให้พี่น้อง คิดให้รอบคอบเสียก่อนเมื่อจะนำไปใช้ มาพี่น้องครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ วิ่งบนตัวเดียวชุดหนึ่งชุดสองชุดสามผมลงให้แล้วชนได้แล้วได้สามตัวบนหนึ่งชุดสามตัวโต๊ดหนึ่งชุด ทีนี้เราก็จะได้เลขวิ่ง ล่างตัวเดียว จะได้อยู่แค่สองชุดเท่านั้นครับไปกลับให้แล้วหรือถ้ากรณีที่มันชนกันเราจะได้เลขวิ่งตัวเดียวโอเคนะครับ ฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆโอเคครับ ฝากและเตือนและทีนี้จะมาถึงตัวสูตรและวิธีทำนะ เราจะได้เลขวิ่งล่างตัวเดียวต่อไปนี้พี่น้องลองดูสถิติถ้าชอบและค่อยนำไปใช้ครับ วิธีทำครับ ผมให้บวกหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน และบวกด้วยหน่วยที่สี่ และบวกด้วยหนึ่ง ทำยังไงครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนก็คือ และหน่วยที่สี่ และบวกด้วยหนึ่งแบบนี้ทุกเที่ยวนะครับมา เราจะเริ่มคำนวณจากสิบหกพฤษภาไปใช้หนึ่งมิถุนายนนะ มาดูพี่น้องครับ เริ่มเลยครับก่อนจะเริ่มอย่าลืมพี่น้องครับผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับขอบพระคุณมากๆครับมา บวกเลยครับสามตัวบนศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เราจะได้วิ่ง ตัวเดียวคือ วิ่ง ศูนย์ครับ และนี่คือผลออกครับ เราจะเอาศูนย์ไปวิ่งในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาครับมาดูครับ หนึ่งมิถุนารางวัลที่หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หกส่วนสองตัวล่างที่กำลังหาอยู่ออกศูนย์ สองพี่น้องครับ ผลศูนย์ สอง มาไหมครับมาพี่น้องครับ ศูนย์มาออกศูนย์ สองอยู่ในหลักสิบ ผมน่าจะเขียนปากกาน้ำเงินเนาะพี่น้องครับผมเขียนปากกาน้ำเงินกับสีแดงเวลาไปดูในโทรศัพท์ของพี่น้องและ มันชัด เหมือนสีน้ำเงินไหมครับลองคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้เปลี่ยนสีถูกเวลาดูในนี้ผมก็ว่ามัน มันเข้มดีอยู่ ถ้าจะเปรียบเทียบกับสีน้ำเงินตัวไหนมันจะชัดกับการคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับมาพี่น้องครับถูกนะครับแล้วทีนี้เราจะมาคำนวณงวดวันที่หนึ่งมิถุนาไปใช้สิบหกมิถุนายนนะครับไปเลยพี่น้องครับร้อยสิบหน่วย และก็หน่วยที่สี่และบวกด้วย หนึ่งแบบนี้ทุกเที่ยวครับเราจะได้เลขวิ่งเหมือนที่ลุงทัศน์ได้วิ่ง ใครชอบคิดชอบคำนวณเตรียมปากกามาเลยครับเขียนเอาครับ บวกร้อยสิบหน่วยบนและบวกหน่วยที่สี่และบวกด้วยรหัสหนึ่งครับ อ่า ไปเลยครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบ บวกหกได้สิบหก บวกสองได้สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้างวดนี้เราได้วิ่งเก้าพี่น้องครับ ได้วิ่งเก้าและจะนำเก้าตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่สิบหกมิถุนามามีเก้าให้เห็นไหมครับ รางวัลที่หนึ่ง สิบหกมิถุนาสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดสองตัวล่างออกเก้าสอง เก้าสองนะครับพี่น้องครับผล เก้าสองมาไหมครับมาครับ เก้าเรามาครับออกเก้าสอง ได้เก้าออกเก้าสองมาพี่น้องครับทีนี้ อ่าผมจะเขียนปากกาน้ำเงินนะครับพี่น้องก็ลองเทียบดูนะผมจะได้เขียนถูกว่าสีตัวไหนมันชัดเมื่อดูในโทรศัพท์พี่น้อง ผมจะให้เป็นข้อเปรียบเทียบครับ จะคำนวณสิบหกมิถุนาไปใช้หนึ่งกรกฎาคมครับไปเลยครับร้อยบนสิบบนหน่วยบนหน่วยที่สี่บวกหนึ่งคงที่ บวกครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง อันนี้เราจะได้วิ่งสองพี่น้องครับงวดนี้ และเราจะนำสองตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับมาครับมาดูครับหนึ่งกรกฎาคมออกเลยครับ เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกหก หนึ่ง หกหนึ่งนะพี่น้องครับ เราได้สองผิดครับงวดนี้ มาผิดนะครับ ได้หนึ่งของเราได้สอง มาครับมาดูงวดต่อไปครับ มันจะผิดอีกไหม ร้อยสิบหน่วย หน่วยที่สี่บวกด้วยหนึ่ง อ่ะบวกเลยครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกสอง ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า งวดนี้เราได้วิ่งห้าพี่น้องครับ เราจะเอาห้ามาวิ่งสิบหกกรกฎาคมครับ จะมีห้าเห็นไหมหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้า อันนี้เลขบนเลขล่างห้าสาม ผลห้าสามพี่น้องครับ ห้าสามเราได้วิ่งห้าพี่น้องครับ เราได้วิ่งห้าออกห้าสาม อ่าถูกนะครับพี่น้องครับถูกนะครับมา ทีนี้ผมจะพาคำนวณงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมไปใช้หนึ่งสิงหานะ หลุดไปหนึ่งรอบพี่น้องครับ ถ้าหลุดแล้วผมมั่นใจว่าไม่น่าจะหลุดอีกครับ และกลับมาถูกแล้วนะครับมาครับ คำนวณสิบหกกรกฎาคมไปใช้หนึ่งสิงหา ร้อยบนสิบบนหน่วยบน หน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสหนึ่งคงที่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งงวดนี้เราได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับได้หนึ่งตัวเดียว และจะเอาหนึ่งตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่ หนึ่งสิงหาครับมาครับจะมีหนึ่งให้เห็นไหมตรวจเลย หนึ่งสิงหาหกห้าสี่สามหกห้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่พี่น้องครับผล หนึ่งสี่ มีหนึ่งให้เห็นครับ ออกหนึ่งสี่ เป็นยังไงครับถูกพี่น้องครับมีผิดอยู่งวดเดียวครับสถิติกี่งวด ห้างวดผิดหนึ่งงวด และทีนี้เราจะมาคำนวณงวดวันที่หนึ่งสิงหาไปใช้สิบหกสิงหานะพี่น้องครับ มาครับ ขอให้สูตร ผมเดินต่อนะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วมาลุยพี่น้องครับร้อยบนสิบบนหน่วยบน หน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสหนึ่งคงที่ อ่ะมาบวกช่วยกันพี่น้องครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดอ่าได้วิ่งหนึ่งพี่น้องครับ ได้วิ่งหนึ่งเหมือนตัวนี้ โอ้โห ชอบไหมครับพี่น้องครับชอบไหม ชอบหรือเปล่าครับ ได้หนึ่งตัวเดียว โอ้โหพี่น้องครับจะไปใส่อะไรล่ะทีนี้ เมื่อได้หนึ่งนะครับ ผมยังจะไม่เอาไปชนชุดสองนะครับ ถ้าหนึ่งมา ผมคาดว่ามันน่าจะมาตัวนี้ครับ อ่ะผมพาย้อนขึ้นมาดูอีกนิดหนึ่งพี่น้องครับสูตรนี้มันเดินยังไงครับ งวดนี้ได้ศูนย์ออกอะไรครับศูนย์สองอยู่หลักสิบนะ งวดนี้ออกอะไรได้เก้าออกเก้าสองอยู่หลักสิบนะ งวดนี้ได้สองผิดงวดนี้ออกห้าสามอยู่หลักสิบงวดนี้ได้หนึ่งอยู่หลักสิบถ้าหนึ่งมางวดนี้จะได้อะไรครับมานี่คือคำตอบครับทีนี้ ผมจะให้แบบนี้ ถ้าหนึ่งมาผมให้ ผมจะรูดเลยดีกว่าพี่น้องง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะคัดให้ ถ้าหนึ่งมา หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งอ้าว เหลือหนึ่งห้าหนึ่งหกพี่น้องครับลืมลืม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่ครับรูด รูดหนึ่งได้สิบเก้าชุด ถ้าณขณะนี้ตัวที่ผมชอบตัวไหนพี่น้องครับผมชอบชุดนี้ ชอบชุดนี้ครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ชอบอยู่สี่ชุดนี้แต่ถ้าพี่น้องครับถ้าหนึ่งมันมาหลักสิบอย่างเก่าตัวที่น่าลุ้นก็คือ หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสี่พี่น้องครับ ได้แค่นี้พี่น้องครับงวดนี้ ผมรูดให้เลยครับรูดหนึ่งถ้าหนึ่งมา ถ้าสูตรไม่หลุดก่อนนะครับสูตรยังไม่หยุดเดินหนึ่งมาแน่นอน ถ้าหนึ่งมาตัวที่เน้นคือหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ตัวรองคือศูนย์หนึ่งและสี่หนึ่ง คำเตือนพี่น้องครับใครชอบ เหมือนผมค่อยนำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบ เหมือนผมห้ามนำไปใช้เด็ดขาด โอเคนี่คือคำเตือนพี่น้องครับ พี่น้องครับคลิปต่อไปผมจะเอาวิ่งตัวเดียวเหมือนกันนี้แหละพี่น้องครับ วิ่งตัวเดียวเหมือนกันนี่แหละแต่จะเป็นชุดที่สองนะ จะเป็นชุดที่สอง เมื่อได้ตัวเดียวก็จะเอามาชน ที่เราได้หนึ่งตัวเดียวขอฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วย เพื่อสูตรมันเดินสูตรมันเดินต่อเราจะได้สองตัวล่างอยู่แค่ หนึ่งหางและไปกลับอยู่สองหางเผื่อใครอยากจะเสี่ยงดวงเซ็งๆจากเศรษฐกิจซบเซาช่วงนี้ ไปหยิบลอตเตอรี่สักใบ สองใบ อ่าฝากไว้ด้วยครับมาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้โชคดีขอให้สองตัวแตกครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ